เดี๋ยวพยายามเอาเบอร์เอาชื่อคนมา
แล้ว
ครับ
เขาคนที่เขาประสานเขาให้น้องไปรับตรงไหน
เกษตรนวมินทร์
เอ่อวางไว้ริมถนนเหรอ
ครับ
ตรงไหนของเกษตรนวมินทร์
มันผมบอกไม่ถูกครับพอลงทางด่วนไปเขาว่า บอกให้เราเลี้ยวซ้ายก็เดี๋ยวเขาวางไว้ตรงไหนเขาจะบอกเราเอง
ก็คือริมถนนเกษตรนวมินทร์เนาะ
ครับ
แล้วมีรถอ่ะ
ครับ
มีรถอ่ะ
ครับ
มีรถรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์
รถรถยนต์
รถอะไร
รถกระบะ
แล้วรถอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่บ้าน
เอ้ยมันที่วางไว้ริมถนนนั่นมันไม่ห่วงว่าคนอื่นจะเอาไปอ่ะ
ผมไม่ทราบเขาใส่กระเป๋ามา
ใส่กระเป๋ากระเป๋าวางไว้เฉย
ครับแต่ว่ามันอยู่ใน
แล้วมันไม่กลัวคนอื่นคว้าไปอ่ะมันตั้งหลายตังค์เนี่ยตั้งหลายล้าน
ไม่ไม่รู้เขาเขาว่าวางไว้ข้างทาง
ต้องเฝ้าปะ
ไม่ครับไม่มีอะไร
ทิ้งเสร็จไปเลยเหรอ
เขาไม่ผมไม่เคยเห็นใครอ่ะ แต่เขาบอกเราพอบอกให้เราจอดเราก็จอดลงไปปุ๊บก็หยิบขึ้นมา
อ๋อแสดงว่ารออยู่แล้ว
อ่ะแล้วตังค์เราได้ไง
ตังเขาว่าบางทีเขาให้เงินมาในในกระเป๋าเลย คือคือขั้นตอนเขาจบเลยแล้วเขาก็จะปิดเครื่องไปเราติดต่อเขาไม่ได้
เอาถ้าเราเชิดไปเลยเราปุ๊บเรา
ไม่กล้า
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 กลัวกลัวท่านนี้กลัว
กลัว
ไม่กล้าเชื่อ
ถ้าผมเชิดไปผมรวยไปนานแล้ว
เอาแล้วครั้งแรกเนี่ย
สูง
นะ
มันมัน
ครับ เก็บไปแล้วครับนายเก็บไปแล้วครับ
อันไหนขายดีกว่ากันเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ไม่ทราบ ผมไม่ได้เอาไปขาย
ฮะ แล้วที่เราลองเนี่ย
อันนี้เคยอม
เป็นไงบ้าง
มันก็เป็นเหมือนเมาเหล้า แต่ว่ามันไม่มีสารอะไร
นะอืมนะเออใช่
เป็นเครือข่ายจังหวัดไหนทราบไหมอ่ะไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เขาไม่ออกนามครับ
น้องไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ คนทำหน้าที่ส่งเฉยๆ
ไปรับมาเนี่ยครับ
ลูกพี่ไปไหนวะไหนวะ
สบายเลย
เออ
แข็งโป๊กเลย
ครับ
เอาเข้ามาแล้วครับอืม
แน่น
เราขาวไม่เข้า
มันเรียงกันแน่นเลย
ฮะ
แน่นปึ๊ก
เออเดี๋ยวค่อยคุย
แน่นมากเนี่ย แน่นมาก แล้วทำงี้มากี่ทีแล้วเนี่ย สาม ทีแรกไปไปส่งที่ไหน
ตรงมหาชัยแม่ดำ
สมัยดำ แล้วครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็ตรงที่เดิม เดิม
ที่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 
แม่ดำ
แล้วครั้งที่สาม
เนี่ย เขาติดต่อไม่ได้ติดต่อใครไม่ได้ เราโทรไปเขา
แล้วครั้งแรกได้กี่ มันน่าจะมีมากกว่านั้นมันน่าจะง่ายๆ
ครับ
นะ
ครับ
มันน่าจะมีอะไรมากกว่า
จะเป็นเดินตาดี
เบื้องต้นทราบยังไงฮะเบื้องต้นก่อนจับกุม
ก็ทางฝ่ายสืบสวนของทางวัดพญาไกรเนี่ยแต่ว่าสืบสวนเนี่ยเขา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 ทราบพฤติการมาหลายเดือนแล้ว
ครับผม ครับผม
รู้ว่าไอ้เนี่ยมีพฤติการในการจำหน่ายยา
ครับผม
เขาก็เฝ้าติดตาม
ครับ
จนกระทั่ง เมื่อคืนตอนตีสามไปเจอที่ลานจอดรถลานกิ๊กกะกุ้ง
ครับผม
ก็เข้าไปทำการตรวจค้น
ครับผม
พบยาบ้ายี่สิบเม็ด
ครับผม
ก็นำตัวมาสอบสวนซักถามที่เนี่ยรองผู้กำกับสารวัตรเขาก็
ครับผม
บี้ไปบี้มาจนกระทั่งมัน พาไปค้น
ครับผม
ของได้ที่ห้องพัก
ที่ไหนครับ
ที่ลุมพินี
ลุมพินีครับ
ลุมพินีเพลสท้องที่ราชบูรณะ
ครับ
แสดงว่าขายจนรวยนะถึง ไปซื้อคอนโดได้ที่ที่ลุมพินีเพลสไปก็ค้นเจอยาบ้าอีก
ครับผม
สามหมื่นกว่าเม็ด
ครับ
ทั้งหมดสามสิบกว่ามัด
ครับ
นะแล้วก็มี
สิบเจ็ดมัดนะสามหมื่นสี่พันเมตร
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดมัดสามหมื่นกว่าเม็ด
ครับผม
แล้วก็มียาไอซ์แล้วก็มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอีกจำนวนหนึ่งยาไอซ์ได้กรัมหนึ่ง
ครับแล้วตอนนี้ที่
ครับ
ยาไอ้ร้อยกรัม
ว่ามีผู้ร่วมขบวนการกี่คนครับ
จากการสอบสวนเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาให้การว่ามันได้มีการ โทรสั่งมาจากทางเรือนจำ เราก็กำลังขยายผลอยู่ว่าเป็นเรือนจำที่ไหนยังไง
ครับผม แล้วอย่างในกรณีทรัพย์สินที่มีอยู่จากว่าไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะซื้อได้อย่างรถยนต์รถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์สิบกว่าคัน
เดี๋ยวฝ่ายสืบสวนเขาคงไปนั่นนะฮะไปใช้
ขยายผลยึดทรัพย์ครับตามพรบมาตรการ
ดูขยายผลทั้งในเรื่องของเครือข่ายแล้วก็
ครับ
ยึดทรัพย์ถ้าเชื่อว่าได้มาจากการทำความผิดก็คง ดำเนินการยึดตามพรบมาตรการต่อไป
โอเคครับขอบคุณมากที่ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่
คันที่คันที่เจอเกตบอก
ตอนที่ดาวมาไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับนะ
อืม แล้วดาว
ก็ตั้งใจจะเขาจะไล่ออกจากวัดนะคะเพราะว่า ป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อย
เกตอ่ะ
ก็กะจะขายของพ่อกับแม่นั่นแหละ
แม่แม่พ่อแม่ป่วย
แล้วพ่อพ่อก็ป่วยด้วยครับ
มาช้าไปแล้ว ไหนตรงเวลาเนี่ยให้พี่นัดบ่ายสามมาบ่ายสามตรงเนี่ย ผู้ต้องหาที่เล่าเล่าให้ฟังนะเขาเกิดมาเขาก็ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่
อืม
อยู่อาศัยอยู่บนบนเรือ
ครับ
บนเรือตลอด สำหรับการศึกษาเขาก็จบ สูงสุดจบมสามแต่เขาจริงๆเขาเรียนปวชอยู่จะจบแล้วเหลือแค่
สองพันกว่าบาท
เหลือแค่เทอมเดียวป่ะ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงเทอมคือไอ้สองพันนี่เป็นค่านะ
ค่าพวก ไปลงทะเบียนอะไรเงี้ยที่ค้างอยู่
ที่ค้างอยู่ก็เลยไม่มีสิทธิ์สอบ ทางแม่ทางครอบครัวก็ไปไปหยิบยืมใครแค่สองพันกว่าบาทเนี่ยไม่มีใครให้ยืม มันก็เลยไม่จบปวปวช ใช่ครับแม่ที่เคสเล่าให้ฟัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเขาจบปวชเขาอาจจะมี
ที่จริงตอนแรกๆอ่ะเขาเคยโดนครั้งหนึ่งตอนเด็กๆ
ครับ
แต่เขาก็ไปหาขับสามล้อกับพ่อเขาก็ไปหาขับสามล้อนี่แหละ ขับนานอยู่เหมือนกันก็ไปเข้าไก่ เค เอฟ ซี
อืม
เข้าอะไรที่มันเป็นบะบะหมี่ของเกาหลีเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
ใช่
อาจิบางอะไรเนี่ย
อะไรที่ส่งได้อะ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็มา เค เอฟ ซีปัจจุบันเขาก็มาทำงานอยู่ที่นานเลยที่กรุงศรี
อืม
ขับรถ
อืม
เป็นขับรถให้เจ้านาย
ให้เจ้านาย
แล้วก็ออกทำไมอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาเพิ่งจะออกยังยังไม่ได้
ผมพูดกับลูกอะต้องถามพี่อรินนะไปกอดกันหน้าห้องขังอะ ลูกอายุสองขวบ
ลูกเขาน่ารักมากด้วยนะ
อืม
ใช่
เห็นมันรักลูกดีผมเข้าไปห้องมัน
ตอนเช้าเช้าจะซื้อ
มันกอดก่อนออกมันกอดเมียหอมลูก
อืม
โอ้โห มันก็สะเทือนใจพอสมควรนะแต่ว่าความผิดน่าเข้าใจนะ
เข้าใจ
ในเรื่องความผิดมันก็คนละส่วนกับเรื่อง
แม่เข้าใจ อยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ให้ได้บอกลูกแล้ว
ก็ไม่ไรเดี๋ยวให้พี่อ้นไปหาตลอดได้รู้จักพี่อ้นนะ
รู้
ก็พี่อ้นแก
ลูกเขาลูกพี่อ้นน่ะไปกินข้าวที่บ้านประจำเล่นกับโฟประจำ
ใช่ พี่อ้นก็บอกอยู่ก็เลยเข้าใจเรื่อง ชีวิตของไอ้ไอ้เกตอะไอ้เกตสายสายสืบเรารู้จัก ก็ ลูกขนาดลูกสายสืบยังยังเคยไป
ใช่
ให้ไปไปเที่ยวด้วยกันที่ไหนนะ
แบบ ใช่ ไปทะเล ไปกินข้าวแล้วก็ทำกับข้าวอย่างนี้ไป
ก็เลยเข้าใจชีวิตอะ